ซึ่งในรายของเจ้าปิ้นรุ่งรัตน์เนี่ยมีชื่อติดทีมชาติด้วยนะครับตามรายงานบอกมาว่าเจ็บที่กล้ามเนื้อแฮมสตริงเล่นทีมชาติในเที่ยวนี้ให้ได้นะครับห้ามถอนตัวเด็ดขาดแต่ปรากฏว่าทำไปทำมาเนี่ยอาจจะอินดี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับเควิน สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองกัน ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน 3 ประเด็นนะครับไปเริ่มที่เบื้องหลังเกมไทยลีกคู่บิ๊กแมตช์ประจำวันเสาร์กันหน่อยนะครับท่าเรือเจอกับแบงค็อกนะครับจบลงที่ BU บุกไปเอาชนะถึงถิ่นเลยนะครับ2-0นะฮะได้ประตูชัยจากรุ่งรัตน์แล้วก็วิลเลียนโมต้านั่นเองนะฮะเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่แลกกันดุเดือดอย่างมากเลยนะครับแต่จุดเปลี่ยนเนี่ยมันอยู่ที่แบงค็อกออกนำเร็วจากจังหวะยิงของรุ่งรัตน์นะครับทำให้ท่าเรือเองก็เล่นยากบวกกับอาการเดิมของท่าเรือที่ตอนนี้เริ่มเห็นแววแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของการจบสกอร์ไม่เฉียบขาดนะครับแฮมิลตันมีโอกาสเยอะแยะไปหมดเลยแต่เพียงแต่ว่าไม่เด็ดขาดผิดกับฝั่งแบงค็อกที่จบได้คมแล้วก็แม่นมากนะครับ BU ได้ 3 คะแนนในเกมนี้ก็ขยับขึ้นมานำจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ8 นัดยังไม่แพ้ใครนะครับมาดีมากๆในปีนี้นะฮะแต่ว่าในเกมนี้มันมีข่าวร้ายตามมานะครับเมื่อแข้งตัวหลักๆเนี่ย อาทิทศวรรษ ลิ้มวรรณเสถียรรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกนะครับเจออาการบาดเจ็บเล่นงานเล่นไม่จบเกมด้วยนะครับซึ่งในรายของเจ้าปิ้นรุ่งรัตน์เนี่ยมีชื่อติดทีมชาติด้วยนะครับตามรายงานบอกมาว่าเจ็บที่กล้ามเนื้อแฮมสตริงมีโอกาสที่จะถอนตัวเหมือนกันนะครับซึ่งก็ต้องรอลุ้นข่าวอีกทีหนึ่งเช่นเดียวกับสุพรรณ ทองสงที่ก็มีชื่อติดทีมชาตินะครับซึ่งในช่วงท้ายเกมนี้ก็มีอาการตึงๆบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาเช่นเดียวกันเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวฝืนลงเล่นต่อในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก็ต้องตามข่าวกันต่อเช่นเดียวกันว่าจะเอาอย่างไรกันดีนะครับไม่รู้ว่าจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนสำหรับทั้งรุ่งรัตน์และรวมไปถึงทางสุพรรณทองสงด้วยนะฮะถ้ามารุนแรงเนี่ยงานเข้าจริงๆนะครับเพราะว่าทั้งคู่เองก็กำลังเล่นดีอยู่ด้วยซึ่งก็ต้องรอผลการรายงานของทางสโมสรนะครับว่าหนักหรือเปล่านะครับถ้าหนักนี่ก็มีแววอาจจะถอนตัวก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าตอนนี้แบงค็อกเองก็โปรแกรมถี่ยิบเลยนะครับทั้งฟุตบอลไทยลีกแล้วรวมไปถึง ACL ด้วยนะครับก็รอดูแล้วกันนะฮะขยับไปที่อีกประเด็นหนึ่งนะครับไปที่ความไหวของช้างศึกชุดคัดบอลโลกกันหน่อยนะครับอย่างที่เราทราบกันว่าได้ประกาศรายชื่อออกไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทั้ง 26 คนนะฮะซึ่งมันมีประเด็นเรื่องของเควิน ดิรุมรัมนะครับซึ่งก็หลายๆคนอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่ามักจะถอนตัวอยู่ตลอดเลยนะครับถ้าหากมีชื่อติดทีมทีไรนะครับแล้วก็เริ่มมีข่าวหลุดออกมาอีกแล้วนะครับว่าในเที่ยวนี้เจ้าตัวก็อาจจะถอนตัวเช่นเดียวกันนะครับเรื่องนี้ทีแรกผมได้รับรายงานมาว่าครอบครัวเนี่ยสั่งให้เจ้าตัวนะครับเล่นทีมชาติในเที่ยวนี้ให้ได้นะครับห้ามถอนตัวเด็ดขาดแต่ปรากฏว่าทำไปทำมาเนี่ยอาจจะอินดี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับเควินซึ่งเจ้าตัวเองก็เพิ่งสัมภาษณ์หลังจบเกมไทยลีกบอกไปว่าพร้อมสำหรับทีมชาติอย่างแน่นอนนะครับแต่อาจจะเป็นแค่คอนเทนต์หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวก็ต้องตามดูประเด็นนี้อีกทีนะครับว่าซึ่งรายงานที่ผมได้รับมา บอกว่าเจ้าตัวอาจจะถอนนะครับก็ รอติดตามข่าวกันอีกทีหนึ่งสำหรับเรื่องของเควินดิวลมลำนะฮะ ที่ดูแล้วถ้าถอนอีกนี่ดราม่าแน่นอนนะครับดูทรงนะฮะแต่เจ้าตัวคงไม่สนนะครับอินดี้ขนาดนี้นะครับจะถอนใครจะบ่นใครจะว่าอะไรไม่แคร์อยู่แล้วนะครับถ้าหากไม่อยากจะเล่นสักอย่างครับก็รอดูแล้วกันนะครับ อ่ะแวะไปทิ้งท้ายที่เจลีกกันหน่อยนะครับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับโอ้โห อดแชมป์บลูวานครับซะอย่างนั้นเลยครับไม่สามารถสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนที่ 2 ที่คว้า trophy ได้ที่แผ่นดินญี่ปุ่นนะคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าทัพอุระวะเรสนะครับแพ้ให้กับอาวิสปาฟุกุโอกะเฉยเลยครับ1-2นะฮะปรากฏว่าเกมนี้เจ้าบุ๊กลงมาช่วยทีมในช่วง10นาทีสุดท้ายนะครับซึ่งแฟนๆญี่ปุ่นก็บ่นเหมือนกันบอกว่าโอ้โหลงมาแล้วก็ทำอะไรได้ไม่มากเลยนะครับแถมจ่ายบอลก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยกล้าเล่นด้วยนะครับ ก็ประมาณว่าก็เหมาะสมแล้วนะครับที่นั่งสำรองอะไรประมาณนี้นะครับก็สงสัยว่าแฟนฟุตบอลญี่ปุ่นเองก็น่าจะหัวร้อนหนักนะครับก็เลยหาแพ้ซะเลยนะครับก็หาที่ลงมาลงกับเจ้าบุ๊กเอาซะอย่างนั้นนะครับแต่แฟนฟุตบอลไทยก็เข้าใจดีนะครับเพราะว่าเจ้าบุ๊กลงมาก็เล่นผิดตำแหน่งด้วยนะครับเพราะว่ามาแทนที่เคนอิวาโอะนะครับซึ่งตามตำแหน่งแล้วเนี่ยเคนอิวาโอะเขาเล่นเป็นตัวโฮบอลตัวตัดเกมนะครับเจ้าบุ๊กก็น่าจะมาเล่นตำแหน่งนี้เลยก็อาจจะทำอะไรได้ไม่มากนักด้วยนะครับแถมเวลาในสนามก็น้อยด้วยนะครับเรื่องนี้ก็ว่ากันไปครับอยู่ดีๆมาหาแพะให้เราเป็นแพะรับบาปซะอย่างนั้นนะครับในความพ่ายแพ้ของอุระวะที่ชวดแชมป์ลูวานครับนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากไว้ด้วยนะครับ YADP Thailand นะครับ Youth Athlete Development Program วิทยาศาสตร์การกีฬาที่เข้าถึงได้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับเดี๋ยวเขาจะมีจัดฟุตบอลครับสำหรับเยาวชนอายุ 8-12 ปีในช่วงเดือนนี้นะครับก็มีกิจกรรมมากมายแล้วก็จะมีนักเตะทีมชาติไทยไปเซอร์ไพรส์ภายในงานนี้ด้วยนะครับใครสนใจสมัครหรือว่าจะดูรายละเอียดต่างๆก็ลงทะเบียนได้ที่ QR Code ในภาพนี้ได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ